เดี๋ยวเราจะมาทำเห็ดนะคะ อันนี้ก็คือเหลืองที่เก็บมาก่อนหน้านี้นะคะ สะสมไว้นะคะ ใส่ในถุงกระดาษแล้วก็เก็บในตู้เย็น เก็บได้นานมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเห็ดเหลืองช่วงนี้ยังไม่แก่นะคะ อันนี้เราจะวางไว้ <coughs> ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ ในตะกร้านี้ก็คือที่เก็บได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงที่พื้นแล้วก็จะทำการคัดแยก นะคะ เหลืองลงในนี้นะคะ ที่เหลือเราจะหั่นตากนะคะ ใส่ในนี้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่จะทำกินเลยอย่างเช่น เห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวกสวยๆ เราก็จะ คัดแยกออกมานะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่มาม่าต้มกินเนาะ ถุงนี้สะสมขยะนะคะ เราก็จะ เริ่มด้วยเห็ดเหลืองเลย ปัดลงถุง ปัดแล้วลงถุงเลย เหลืองงามๆ ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นไซส์ที่ชอบที่สุดก็คือไซส์นี้นะคะ เก็บมันที่สุดคือไซส์นี้ ผึ้งวางไว้ตรงนี้บนเขียงนะคะ ประเภทเห็ดผึ้งทั้งหลายแล เห็ดเหลืองที่ได้นะคะ ที่กำลังสะสมเนี่ยกะจะสะสมไว้ให้ป้าที่สั่งไว้5โลนะคะ เดี๋ยวครบ5โลเมื่อไหร่ก็จะเอาไปให้ป้าแกเนาะ ลูกค้าประจำ เห็ดแต่ละตัวก็มีความอร่อยที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าเห็ดที่คนสวีเดนนิยมซื้อขายที่สุดเลยนะคะ ในตลาดก็คือเห็ดเหลืองนะคะ อันนี้เห็ดปลวกอย่างสวยเลย ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดปลวกนะ วันนี้เจอแบบว่าไม่คาดฝันอะ สวยมาก สวยซะด้วย เปื้อนนิดเปื้อนหน่อยฝรั่งไม่กลัวนะคะ ถ้าสะอาดเกินเนี่ยเขาจะกลัว เขาจะกลัวว่าเราล้างน้ำมาหรือเปล่านะคะ ถ้าสะอาดเกินเนี่ย เพราะถ้าล้างน้ำเนี่ย เขาก็จะเสียเปรียบเสียผลประโยชน์นะคะ เห็ดมันก็จะหนักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดปลวกสวยมาก เห็ดปลวกอะ เห็ดปลวกเป็นหนึ่งในเห็ดที่ชอบที่สุดนะคะ เห็ดปลวกเห็ดดินเนี่ยอร่อยพอๆกันเลย เหมือนเห็ดไทยนะคะ เหมือนมาก รสชาติเหมือนเห็ดไทยมาก นี่ก็เห็ดปลวก เก็บเห็ดเหลืองเวลาเก็บขายนี่ อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่เก็บเห็ดเล็กขายก็คือว่ามันจะลำบากตอนทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเห็ดทุกเห็ดเราต้องมาทำการปัดแบบที่เห็นนะคะ เขาห้ามล้างน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เอามาไว้ใกล้ๆหน่อย อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ตัดขา มีความรู้สึกว่าจะได้โลแล้วนะ เห็ดเหลืองอะ โอ้ย <laughs> Äta mer?
Det får det vara. Det får det vara. Så får det vara.
Ska du äta mer?
Min pillefjong syns inte, va? Nej.
Nej, det syns inte, älskling. Även om det syns så kan jag klippa bort ändå. Om jag inte vill jävlas med dig. Jag kanske använder för att utpressa dig.
För att få lite fler tittare så gör så här.
นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเห็ด วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เราก็จะมา หั่นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งทั้งหลายแหล่ ผึ้งทราย ผึ้งหวาน ผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดดิน ผึ้งทรายนะคะ หั่นตาก เหลือไว้แต่ เห็ดปลวกเท่านั้นนะคะ มีรอยกินนะคะ ค่อนข้างเยอะ รอยหนอนเจาะนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่ แบบนี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าหมวกจะเสียหายเยอะเกินนะ ส่วนที่เสียหายเยอะเกินเราจะใส่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือถุง รวมขยะนะคะ ทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กอีกทีนึง อันนี้โอเค โอเค โอเคนะคะ ตาหยงออกสักนิดนึง ผึ้งทรายนะคะ ตอนนี้ ยังไม่แก่นะเนี่ย ไม่ต้องเอาออกหรอก เอาแค่บางดอกก็พอ ขามาก่อน ผึ้งทราย ตอนนี้เรา ทำความสะอาดแล้วก็เอาส่วนที่จะทิ้งออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ทีเดียวนะคะ เต็มตะกร้าพอดีเลยเห็ดวันนี้ อันนี้ผึ้งเนยนะคะ ผึ้งเนยนี่หมวกเหนียวมากเลย เราก็จะลอกหมวกออก เขาเป็นเมือกนะคะ ผึ้งเนยเนี่ย หมวกจะเป็นเมือก อันนี้บลูริสกะ เห็ดแครอท เห็ดแครอท นี่ ส่วนอันนี้เห็ดดิน เห็ดดินนะคะ เครมล่ะ มีหลายสี มีหลายสีนะคะ ส่วนมากก็จะกินได้นะคะ มีเฉพาะบางตัวเท่านั้นที่มีรสชาติ เผ็ด รสชาติแรงนะคะ อันนั้นก็ไม่กิน ส่วนมากก็กินได้ทุกตัวนะคะ ชิมแล้วไม่เผ็ด ไม่บาดลิ้น แสดงว่ากินได้นะคะ ตัวที่มีรสชาติเผ็ดบาดลิ้นแรงๆนี่ก็ มีพิษอ่อนๆนะคะ ตามแหล่งข้อมูล แต่ว่าก็มีวิธีกำจัดอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าต้องการกินจริงๆก็คือเอาไปต้มน้ำทิ้งนะคะ พอต้มน้ำทิ้งเสร็จแล้ว <coughs> อาการความเผ็ดก็หายไปนะคะ ตามแหล่งข้อมูลว่าไว้อย่างนั้น แล้วก็ พิษที่ว่าก็จะหายไปด้วยนะคะ หลังจากต้มน้ำแล้ว ดอกนี้ใหญ่มาก เห็ดดินดอกนี้ใหญ่มาก ขา โดยเฉพาะขาเขาเนี่ยใหญ่ไม่ธรรมดา นี่ค่ะ โอเค เห็ดปลวกนะคะ เราจะใส่ถุงไว้ ไม่ใส่มาม่าต้มพรุ่งนี้ก็จะเอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ พอดีมีน้ำพริกแจ่วบองอยู่ เห็ดดินก็ กินพรุ่งนี้เลยดีไหม เพราะว่าอยากจิ้มน้ำพริก เอาเห็ดดินออกมาด้วยก็ได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เราจะมาลวกจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็จะ เอาเห็ดเนี่ยมาทำแจ่วปลาร้ากินเนาะ ผึ้งเลยก็ เอามาด้วยก็ได้ เพราะว่ามีดอกเดียว ที่เหลือตากนะคะ เห็ดผึ้งทั้งหลายแหล่นะคะ ผึ้งทราย ผึ้งขาลาย ผึ้งหวาน นะคะ ตาก ทีนี้เราก็หั่นเลยค่ะ ส่วนที่จะตากทั้งหมดนะคะ เห็ดตระกูลเห็ดผึ้ง นะคะ เราก็จะหั่นแบบหยาบๆนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบ่งอีกทีนึงนะคะ แบ่งเป็นชิ้นเล็กลงไปอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็แค่เอาวางเทิร์นกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้หน้าพัดลมนะคะ เดี๋ยวเราจะตากช่วงสุดท้ายในนี้นะคะ ในเครื่องอบเห็ดเนาะ เพื่อความมั่นใจว่าแห้ง 100% นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาแห้งไปประมาณ 95% แล้วนะคะ เราต้องการ ความมั่นใจ นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะสลับที่กันนะคะ เพราะว่าส่วนนี้ แห้งกว่า อาจจะให้อยู่ข้างล่าง ชื้นสุดไว้บนสุด เสร็จแล้วเรา จะปิดฝาหรือไม่ปิดดีเนี่ย เพราะว่า อยากให้อากาศระบาย